วันนี้เราจะมาเรียนรู้หัวใจธรรมะบทหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตของชาวพุทธทุกคน ธรรมะที่เตือนใจเราเวลาที่รู้สึกท้อแท้ เวลาที่ทำดีแล้วเหมือนไม่มีใครเห็น เวลาที่ช่วยเหลือใครแล้วเหมือนเขาไม่จำ หรือแม้แต่เวลาทำความดีเล็กๆ น้อยๆ แต่ใจกลับรู้สึกว่าไม่คุ้มค่า ธรรมะบทนี้มีชื่อว่าทำดีไม่ต้องรีบเห็นผล บุญทำงานเงียบเสมอ คำสั้นๆ แต่ลึกมาก ลึกจนสามารถเปลี่ยนความคิด ท่าทีของใจ และทิศทางชีวิตของเราได้ทั้งชีวิต เพราะในความจริงของโลกนี้ ความดียังไงก็ไม่เคยสูญหาย บุญไม่เคยหายไปไหน กรรมดีไม่เคยทำงานผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียว สิ่งที่เราทำด้วยใจบริสุทธิ์จะไม่เคยตกไปในที่ว่างเปล่าเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ผลของมันจะค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปในชีวิต เหมือนแสงอาทิตย์ตอนเช้า ค่อยๆ สว่าง ค่อยๆ อบอุ่น ค่อยๆ ทำให้สิ่งที่เคยมืด เริ่มมองเห็นชัด และนี่คือสิ่งที่เราจะพาใจของเราเดินเข้าไปสัมผัสในวันนี้อย่างลึกที่สุด สงบที่สุด และจริงที่สุด ทำไมบุญต้องทำงานเงียบ บุญไม่ใช่เสียงดัง บุญไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้ด้วยตา บุญเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในใจของผู้ทำ เป็นพลังละเอียดที่ค่อยๆ ปรับสมดุลของชีวิต เหมือนสายลมที่เราไม่เห็น แต่ทำให้ต้นไม้ไหวได้จริง เหมือนแรงโน้มถ่วงที่เรามองไม่เห็น แต่ทำให้โลกหมุนอยู่ได้ทุกวัน เช่นเดียวกัน บุญคือแรงโน้มถ่วงทางใจที่คอยค้ำชูนให้ชีวิตไม่ล้มลงง่ายๆ เพราะโลกนี้มีทั้งสิ่งที่เห็นได้และสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่สิ่งที่นำพาชีวิตเราได้ลึกที่สุด กลับเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเสมอ ความหวัง ความศรัทธา ความกตัญญู ความเมตตา ล้วนเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน บุญก็เช่นกัน ทำงานเงียบ แต่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างในเวลาที่เหมาะสมที่สุดเสมอ การทำดีแล้วไม่เห็นผลเป็นเรื่องปกติของโลก เพราะผลของบุญไม่มีทางมาทันที ไม่มีทางทำให้เกิดความสำเร็จแบบฉับพลัน และไม่เคยตามใจอารมณ์ของผู้ทำ บุญทำงานตามกฎของเหตุและผล ไม่ใช่ตามกฎของความอยากเห็นผลเร็ว ถ้าบุญเห็นผลเร็วเกินไป มนุษย์ทั้งโลกคงทำดีเพราะอยากได้ผลตอบแทน ไม่ใช่ทำดีเพราะใจบริสุทธิ์ และเพราะเหตุนี้เอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า กรรมดีมีผลอันประณีต คำว่าประณีต คือสิ่งที่ต้องใช้เวลา ต้องผ่านการกลั่น การรอ และการตั้งมั่น เหมือนเพชร เหมือนทองคำ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ใช้เวลาหลายปี ในการหยั่งรากลงดินให้มั่นคง ก่อนจะแผ่กิ่งก้านขึ้นฟ้า ทำดีแล้วใจเป็นสุขทันที นี่คือผลแรกของบุญ หลายคนคิดว่าผลของบุญคือสิ่งที่เกิดภายนอก เช่น ได้งานดี เจอคนดีๆ มีโชคมีลาภ แต่ในความจริงลึกที่สุดของธรรมะ ผลของบุญที่แท้จริงเกิดขึ้นทันทีภายในใจผู้ทำ คือความสบายใจ ความโล่งใจ ความเบาสบายที่เกิดขึ้นหลังจากทำดี แม้ไม่มีใครรู้ แม้ไม่มีใครชม แม้ไม่มีแม้แต่คำขอบคุณ ใจที่รู้ว่าตนเองทำดี คือรางวัลที่สูงที่สุด ไม่มีสิ่งใดซื้อได้ ไม่มีใครปล้นไปได้ และไม่มีวันสูญหาย ทำดีเหมือนปลูกต้นไม้ เราไม่เคยเห็นต้นไม้เติบโตในหนึ่งวัน เราไม่เคยเห็นดอกไม้บานในหนึ่งนาที เราไม่เคยเห็นผลไม้สุกในหนึ่งชั่วโมง ทุกสิ่งต้องใช้เวลา แต่คนกลับอยากให้ความดีเติบโตเร็วที่สุด ทั้งที่ทุกอย่างที่ล้ำค่าในโลกต่างเติบโตช้าเสมอ การทำดีเหมือนการฝังเมล็ดในดินที่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะงอกขึ้นมา แต่ถ้ารดน้ำดูแล ไม่ถอนทิ้งเพราะใจร้อน วันหนึ่งมันจะงอกขึ้นมาจริงๆ และงอกขึ้นมาอย่างมั่นคง ความดีบางครั้งต้องทำในที่ที่ไม่มีใครเห็น เพราะความดีที่ทำต่อหน้าคน ง่าย แต่ความดีที่ทำโดยไม่มีใครรู้ ยิ่งใหญ่ เพราะมันเกิดจากความบริสุทธิ์ของใจล้วนๆ ไม่ใช่ทำเพื่อให้ใครชม ไม่ใช่ทำเพื่อให้ใครยกย่อง ไม่ใช่ทำเพื่อให้ใครยอมรับ บุญที่เกิดจากการทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน คือบุญที่ทรงพลังที่สุด และเป็นบุญที่ตามคุ้มครองชีวิตได้ลึกที่สุด
บุญช่วยเราตอนไหนมากที่สุด บุญไม่ใช่แสงไฟที่ส่องสว่างตลอดเวลา แต่จะปรากฏขึ้นชัดที่สุดในวันที่มืดที่สุดของชีวิต วันที่เราเหนื่อย วันที่เราโดนทำร้าย วันที่เราไม่มีใครช่วย วันที่เราไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะลุกขึ้น ขอให้จำไว้ วันที่ชีวิตมีแสง เราอาจยังไม่เห็นบุญ แต่วันที่ชีวิตมืด บุญจะเป็นแสงแรกที่มาช่วยเสมอ บุญเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้จริง เพราะบุญไม่ใช่ความเชื่อ แต่เป็นกฎของธรรมชาติ ยิ่งทำดีมากเท่าไหร่ ใจยิ่งมีพลังมากเท่านั้น พลังความดีคือแรงดึงดูดที่พาชีวิตไปเจอสิ่งดีๆ พาไปเจอคนดีๆ พาออกจากสิ่งที่ไม่เหมาะกับชีวิต พาไปสู่ความสงบที่แท้จริง คนที่ทำดีแล้วไม่เห็นผล คือคนที่บุญกำลังสะสมแรง บุญเหมือนน้ำในเขื่อน ยิ่งเก็บไว้นาน ยิ่งมีพลังมาก เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม น้ำจะไหลออกมาด้วยพลังที่มากพอ จะชุบชีวิตใหม่ทั้งชีวิต คนที่ทำดีเรื่อยๆ โดยไม่หวังผล คือคนที่ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนอย่างมากในอนาคต เพราะบุญกำลังสะสมเต็มที่จนพร้อมจะเปิดประตูครั้งใหญ่ ทำดีไม่ต้องประกาศ แต่ผลดีประกาศตัวเองเสมอ เราทำดีเงียบๆได้ แต่ผลของความดีประกาศตัวเองเสมอผ่านความสงบของใจ ผ่านชีวิตที่ค่อยๆเป็นระเบียบขึ้น ผ่านผู้คนที่ดีเข้ามาในชีวิต ผ่านปัญหาที่ค่อยๆถูกคลี่คลายลงอย่างนุ่มนวล ไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าเราทำดีเท่าไหร่ เพราะความดีมีเสียงของมันเอง และเสียงนั้นดังพอที่จะสะท้อนกลับหาผู้ทำเสมอ การรอผลของบุญคือบททดสอบของศรัทธา พระพุทธเจ้าตรัสว่าศรัทธามีอานุภาพนำพาไปสู่สิริมงคลทั้งปวง การทำดีโดยไม่รีบร้อนคือการฝึกศรัทธาในความดีของตัวเอง ฝึกให้ใจมั่นคง ฝึกให้ใจไม่หวั่นไหวตามคำพูดคน ฝึกให้ใจไม่รวนเรตามความอยากได้ผลเร็ว เมื่อใจมั่นคงได้ในความดี ชีวิตจะมั่นคงในทุกสถานการณ์ ทำดีไม่ใช่เพื่อให้โลกจำ แต่เพื่อให้ใจจำ ใจจะจดจำทุกความดีที่เราทำ และความดีเหล่านั้นจะหล่อเลี้ยงชีวิตจากภายใน ทำให้เราไม่รู้สึกขาดแคลน ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่รู้สึกไร้ค่า เพราะใจที่เคยทำดี ไม่เคยตีค่าตัวเองต่ำ คนที่ทำดี ใจจะสูงสง่าเสมอ แม้ไม่มีใครชม บุญทำงานในจังหวะที่ชีวิตพร้อมรับผล บางครั้งบุญยังไม่ให้ผล เพราะชีวิตยังไม่พร้อม ใจยังไม่มั่นคงพอ ปัญญายังเติบโตไม่พอที่จะรักษาบุญผลนั้นไว้ได้ แต่เมื่อถึงวันที่ใจเติบโตพอ บุญจะให้ผลอย่างงดงามที่สุดเท่าที่ชีวิตจะรับได้ ความดีต้องอาศัยความนิ่งมากกว่าความเร็ว คนจำนวนมากทำดีด้วยความรีบ รีบอยากเห็นผล รีบอยากให้ใครรับรู้ รีบอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ความดีจริงๆต้องการความนิ่ง ไม่ใช่ความเร็ว เพราะความดีเติบโตผ่านความสงบ ผ่านความมั่นคง ผ่านการไม่หวั่นไหว เหมือนดินดีที่ต้องนิ่งก่อนต้นไม้จะงอกงาม ใจที่นิ่งย่อมสร้างบุญได้ลึกกว่าใจที่ร้อนเร่าอยากเห็นผลเร็ว ทำดีด้วยปัญญาจะยิ่งมีพลัง การทำดีไม่ใช่แค่ทำเพราะอยากเป็นคนดี แต่ควรทำด้วยปัญญา ทำด้วยความเข้าใจในเหตุและผล ทำด้วยจิตที่รู้ว่าทุกความดีคือการชำระใจ การทำดีด้วยปัญญานั้นลึกกว่าการทำดีเพราะอารมณ์ เพราะปัญญาช่วยให้ใจไม่ลังเล ไม่สงสัย และทำให้บุญเกิดขึ้นเต็มเปี่ยมโดยไม่มีความฟุ้งซ่านเจือปน บุญที่เกิดจากความอดทนมีค่ามากที่สุด เรามักคิดว่าความดีที่ยิ่งใหญ่คือการให้สิ่งของ การทำบุญใหญ่ การเสียสละครั้งใหญ่ แต่ในทางธรรม บุญที่ลึกที่สุดคือความอดทน อดทนต่อความโกรธ อดทนต่อคำดูถูก อดทนต่อความอยากโต้ตอบ อดทนต่อสิ่งที่กระทบใจ ความอดทนคือการชนะใจตนเอง และบุญที่เกิดจากการชนะใจตนเองทรงพลังที่สุดเสมอ ทำดีโดยไม่โต้ตอบความไม่ดี หนึ่งในบททดสอบที่ยากที่สุดของผู้ทำดี คือการไม่โต้ตอบความไม่ดีที่ได้รับ ไม่โต้ตอบคำด่า ไม่โต้ตอบการใส่ร้าย ไม่โต้ตอบคำพูดที่บั่นทอน เพราะทันทีที่โต้ตอบ ใจเราจะตกอยู่ในพลังเดียวกับเขา แต่ถ้าเรานิ่ง ใจจะสูงกว่า และบุญจะเกิดทันที ใจที่ยกระดับขึ้นจากความโกรธ คือบุญที่เกิดขึ้นอย่างลึกและเงียบที่สุด ความดีทำให้ใจอ่อนโยนขึ้นเสมอ เมื่อเราทำดีเรื่อยๆ ใจจะไม่แข็งกระด้าง ไม่ดื้อดึง ไม่รุนแรง แต่จะอ่อนโยน ละมุน เข้าใจความเป็นมนุษย์ของทั้งตนเองและผู้อื่น ใจอ่อนโยนไม่ใช่ใจอ่อนแอ แต่คือใจที่เข้มแข็งพอที่จะไม่ใช้ความรุนแรงตอบโต้โลก แผ่นหินแข็งเมื่อถูกน้ำหยดใส่ทุกวันยังแปลเปลี่ยนได้ ใจคนก็เช่นกัน ความดีทำให้ใจอ่อนลงอย่างงดงาม
ความดีที่ไม่อวดจะอยู่กับเรานานที่สุด ความดีที่อวดจะหายเร็ว ความดีที่พูดถึงจะเจือด้วยตัวตน แต่ความดีที่เก็บไว้เงียบๆจะติดตัวเราไปจนวันสุดท้ายของชีวิต เพราะมันเป็นความดีที่หล่อหลอมจิต ไม่ใช่เป็นแค่การแสดงออกภายนอก พอไม่อวด บุญจะบริสุทธิ์ พอบริสุทธิ์ ผลจะยิ่งคมชัด ใจที่ทำดีสม่ำเสมอจะค่อยๆ สว่างขึ้นอย่างมั่นคง ความสว่างในใจไม่ได้เกิดจากการทำบุญครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากความดีเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำทุกวัน เหมือนจุดไฟเล็กๆ ที่ค่อยๆ รวมกันจนกลายเป็นแสงใหญ่ ใจที่สว่างจากความดีสม่ำเสมอ จะไม่มีอะไรมืดครอบงำได้ง่าย ไม่ว่าจะปัญหา ความสูญเสีย ความผิดหวัง หรือความเหนื่อยล้า ความดีสม่ำเสมอคือเกราะคุ้มกันที่ดีที่สุด ผลของความดีบางทีมาในรูปของคนดีๆ หลายคนทำดีแต่สงสัยว่าทำไมชีวิตไม่ดีขึ้น แต่ลืมมองสิ่งสำคัญว่า ผลของบุญบางครั้งมาในรูปของคน คนที่ช่วยเราโดยไม่หวังผลตอบแทน คนที่ยื่นมือมาในวันที่ไม่มีใครอยู่ คนที่พูดคำที่ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นใหม่ คนที่คอยปกป้องเราในเวลาที่อ่อนแอ ทุกคนที่ดีต่อเราโดยไม่หวังสิ่งใด ล้วนเป็นผลของบุญในอดีตทั้งสิ้น บุญเปลี่ยนสนามพลังของชีวิตเราได้ คนที่ทำดีบ่อยๆ จะมีสนามพลังบางอย่างที่คนรอบข้างรู้สึกได้ เป็นพลังที่สงบ อ่อนโยนแต่มั่นคง คนจะไม่กล้าทำร้ายเรา คนไม่ดีจะค่อยๆหายไปจากชีวิต คนดีจะค่อยๆเข้ามาแทน นี่ไม่ใช่ความเชื่อ แต่เป็นความจริงทางใจ เพราะความดีทำให้พลังรอบตัวเราเปลี่ยนอย่างละเอียด การให้อภัยคือบุญอันยิ่งใหญ่ การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ ไม่ใช่การยอมให้เขาชนะ แต่เป็นการให้ใจเราชนะความโกรธ การปล่อยวางความคับแค้น คือการปล่อยก้อนหินที่แบกไว้ออกไปจากใจ และทันทีที่วางใจจะเบา เบาจนรู้สึกถึงพลังของบุญที่ทำงานทันที คนที่ให้อภัยได้ชีวิตจะไม่มีวันขาดบุญ อย่าหวังให้คนเห็น ขอให้ใจเห็นก็พอ คนเราไม่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจเราได้ และไม่จำเป็นต้องให้ใครรับรู้ทุกกรรมดีที่เราทำ เพราะใจของเรารู้ ใจของเราจดจำ และกฎแห่งกรรมรู้ ในทางพุทธไม่มีความดีใดที่หลุดรอดสายตาของธรรมได้เลย แม้แต่เล็กเท่าเมล็ดข้าว หากใจเห็น บุญก็เกิดแล้ว ความดีคือการสร้างทางเดินให้อนาคต ทุกการทำดีที่เราทำวันนี้ คือการวางอิฐก้อนหนึ่งในเส้นทางของวันหน้า วันนี้อาจยังไม่เห็นอะไร แต่พอผ่านไปหลายปี เส้นทางที่เคยน่ากลัว จะกลายเป็นถนนที่เดินง่ายขึ้น ทุกความดีช่วยปูทางชีวิตไปสู่อนาคตที่ปลอดภัยกว่า สงบกว่า และมีแสงมากกว่า ความดีคือการสร้างวันพรุ่งนี้ล่วงหน้า ความดีไม่เคยทำให้เราแพ้ มีแต่ทำให้ชนะช้าลง ในบางครั้งการทำดีดูเหมือนทำให้เราเสียเปรียบ เสียเวลา เสียใจ หรือรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ แต่ในทางพุทธ ความดีไม่มีวันทำให้ใครแพ้ มีแต่ทำให้ชนะช้าลงเท่านั้น เพราะกว่าจะชนะได้อย่างยั่งยืน ต้องผ่านการทดสอบ ผ่านการอดทน ผ่านการวางใจ ผ่านการไม่ตอบโต้ และความชนะที่ได้มาจากความดี จะมั่นคงกว่าความชนะจากความโกรธเสมอ ความดีต้องอาศัยความสม่ำเสมอมากกว่าความยิ่งใหญ่ การทำดีไม่ได้วัดกันที่ขนาด แต่ที่ความสม่ำเสมอ การให้ครั้งใหญ่ครั้งเดียวอาจเป็นเพียงอารมณ์ แต่การให้เล็กๆทุกวันคือความตั้งมั่นของจิต เหมือนการหยดน้ำที่ค่อยๆเจาะหินแข็งได้จริง ใจที่ทำดีวันละนิดจะกลายเป็นใจที่มีพลังไม่ธรรมดา เพราะความสม่ำเสมอคือรากฐานของบุญที่ยิ่งใหญ่ ความดีคือการรักษาความเป็นมนุษย์ในใจเรา ในยุคที่โลกรีบเร่ง คนใส่ใจตัวเองมากกว่าใส่ใจคนอื่น การไม่ลืมทำดีคือการรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ ความเมตตาคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์จริง ๆ การเห็นใจ การให้อภัย การเข้าใจความลำบากของผู้อื่น คือบุญที่ประณีตที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่ให้สิ่งของ แต่ให้หัวใจแก่กัน ความดีคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดในชีวิต เงินอาจหายได้ คนอาจเปลี่ยนได้ โชคอาจหมดได้ แต่ความดีจะไม่หายไปไหนเลย ความดีคือสิ่งเดียวที่เราพกติดตัวไปได้ทุกภพชาติ ความดีคือเกราะที่ป้องกันสิ่งร้ายที่สุดได้อย่างนุ่มนวลที่สุด ใจที่สะสมความดีไว้มาก มักปลอดภัยกว่าคนที่มีอำนาจหรือทรัพย์สมบัติมากกว่า ความดีที่แท้คือการไม่ทำร้ายตัวเอง หลายครั้งเราคิดว่าการทำดีคือการทำเพื่อคนอื่น แต่แท้จริงแล้วความดีอย่างแรก คือการไม่ทำร้ายใจตัวเอง ไม่พูดโกหกจนใจหนัก ไม่ทำผิดจนใจรุมเร้า ไม่คบคนที่ทำให้ใจเราตกต่ำ ความดีคือการเลือกสิ่งที่ทำให้ใจไม่ต้องเสียศักดิ์ศรีของตนเอง คนที่ไม่ทำชั่วก็คือคนที่กำลังทำดีในรูปแบบที่สงบที่สุด ความดีไม่ต้องพยายามพิสูจน์ให้ใครเห็น เมื่อทำดีแล้วต้องรีบประกาศ แสดงว่าจิตยังไม่มั่นคง เมื่อทำดีแล้วต้องให้คนชม แสดงว่าบุญยังไม่บริสุทธิ์ ความดีที่แท้จริงไม่ต้องพิสูจน์ เพราะมันจะพิสูจน์ตัวเองผ่านคุณภาพชีวิตของผู้ทำ ผ่านความสงบในใจ ผ่านความสุขที่ไม่ต้องอาศัยเสียงคนอื่น ความดีคือการฝึกใจให้รู้จักพอ คนที่ทำดีมักไม่ฟุ้ง เพราะความดีทำให้ใจรู้จักพอ พอในสิ่งที่มี พอในสิ่งที่ได้ พอในชีวิตที่เป็นอยู่ ความรู้จักพอทำให้ใจไม่ดิ้นรนเกินไป ไม่โลภเกินไป ไม่เหนื่อยเกินไป และตรงนี้เองคือความสุขที่แท้จริง เพราะคนที่รู้จักพอจะไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่แข่งขันกับใจตัวเองก็พอแล้ว ทำดีเพื่อปล่อยตัวตน ไม่ใช่เพื่อสร้างตัวตน หลายครั้งเราทำดี แต่แอบสร้างความสำคัญของตัวตนขึ้นมาในใจ เช่น อยากให้คนมองว่าเป็นคนดี อยากให้คนชมว่ามีน้ำใจ อยากให้โลกยอมรับ แต่ความดีที่แท้คือการทำเพื่อลดตัวตนลง เพื่อทำให้ใจเบา เพื่อให้ความดีหลอมรวมเข้ากับความเงียบในใจ ยิ่งลดตัวตน บุญยิ่งเกิด เพราะไม่มีเราไปเหนี่ยวผลของความดีไว้
ทำดีเพราะเข้าใจความไม่เที่ยง คนที่เข้าใจความไม่เที่ยงจะไม่มัวสร้างกรรมชั่ว จะไม่เสียเวลากับความโกรธ จะไม่วิ่งตามอารมณ์ที่ทำให้ใจตกต่ำ แต่จะค่อยๆทำดีอย่างเงียบๆ เพราะรู้ว่าอะไรที่ไม่ดีไม่คุ้มค่าให้เก็บไว้ในใจ ความไม่เที่ยงทำให้คนเราตื่นขึ้นมาเห็นคุณค่าของการทำดีมากขึ้น ความดีเป็นการชนะใจตัวเองทีละนิด การชนะคนอื่นทำให้เราภูมิใจชั่วคราว แต่การชนะใจตัวเองทำให้เรามั่นคงตลอดไป ชนะความขี้เกียจ ชนะความโกรธ ชนะความอยากมากเกินไป ชนะความอยากตอบโต้ ชนะความเผลอพลาด การชนะใจตัวเองทุกวันคือการสร้างบุญทุกวัน และเป็นชัยชนะที่ใครก็แย่งไปไม่ได้ ความดีเป็นพลังงานที่ส่งต่อได้ เมื่อเราทำดี ใจเราสว่าง แสงของใจจะส่งต่อไปยังคนรอบข้าง พูดคำดีๆกับใคร เขาก็ได้รับพลังนั้น ให้อภัยใคร เขาจะเบาลงตาม ช่วยเหลือใคร เขาจะมีกำลังใจเพิ่ม ความดีของเราไม่เคยจบที่เรา มันเดินทางไปสู่คนอื่นเสมอ เหมือนเทียนเล่มหนึ่งที่จุดเทียนหลายเล่มต่อได้ โดยไม่ทำให้แสงของตัวเองลดลงเลย ความดีทำให้ใจไม่ขุ่นนาน คนที่ทำดีบ่อยๆ จะโกรธไม่นาน จะหายเร็ว จะกลับมาสงบง่าย เพราะความดีทำให้ใจไม่เก็บพลังลบไว้เกินจำเป็น ใจที่สะอาดด้วยความดีจะไม่ยึดความเจ็บใจ ไม่จำเรื่องร้ายซ้ำๆ ไม่จมอยู่ในอดีต การทำดีจึงไม่ใช่แค่สร้างบุญ แต่เป็นการล้างใจไปในเวลาเดียวกัน
ความดีคือยาที่ดีที่สุดสำหรับความทุกข์ เวลาทุกข์ใจคนส่วนใหญ่จะอยากหาทางหลบ แต่ความดีคือสิ่งที่รักษาความทุกข์ได้จริง ทำดีหนึ่งครั้ง ใจจะอุ่นขึ้นเล็กน้อย ทำดี10 ครั้ง ใจจะเบาขึ้นมาก ทำดีสม่ำเสมอ ความทุกข์จะอ่อนแรงลงจนสลายไปเอง เพราะใจที่เต็มไปด้วยความดีไม่มีพื้นที่ให้ความทุกข์อยู่ได้นาน ความดีคือคำตอบของชีวิตที่แม่นยำที่สุด ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร ไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไร ถ้าตอบด้วยความดีจะไม่ผิดทาง ความดีเป็นเข็มทิศที่ไม่เคยคลาดเคลื่อน เป็นคำตอบที่ใช้ได้เสมอ แม้ในวันที่ใจสับสน เมื่อไม่รู้จะทำอย่างไร ให้เลือกทำดีไว้ก่อน เพราะความดีจะพาชีวิตออกจากที่มืดได้ทุกครั้ง ทำดีโดยไม่เร่งผลคือความสง่างามของใจ ใจที่ทำดีแล้วไม่รีบร้อน คือใจที่สง่างาม ใจที่ไม่รอคำชม ไม่รอผลลัพธ์เร็วๆ ไม่รอให้ใครตอบแทน เป็นใจที่มีวุฒิภาวะสูง เป็นใจที่เติบโต ใจที่สง่างามไม่ต้องใช้คำพูด เพราะพลังสงบของมันบอกเล่าเรื่องราวได้มากกว่าเสียงใดๆ ใจที่หยุดวุ่นคือใจที่เห็นความจริง เมื่อเราเริ่มหยุดคิดฟุ้งซ่าน หยุดปรุงแต่งชีวิตเกินเหตุ หยุดสร้างความกลัวที่ยังไม่เกิด ใจจะเริ่มมองเห็นความจริงตรงหน้า โดยไม่ถูกหลอกด้วยอารมณ์ชั่วแล่น เราจะเห็นว่าหลายเรื่องไม่ต้องรีบแก้ หลายคนไม่ต้องรีบเปลี่ยน แค่เราเปลี่ยนมุมมองของใจ โลกก็เบาลงทันที ทุกความคาดหวังมีราคาของมัน ยิ่งคาดหวังสูง ใจก็ยิ่งเสี่ยงเจ็บลึก ธรรมะสอนให้เราทำดีที่สุด แต่ปล่อยผลให้เป็นไปตามเหตุปัจจัย ความคาดหวังที่ไม่ผูกมัด คือความสบายใจที่แท้จริง เพราะไม่ใช่ทุกสิ่งจะเป็นอย่างใจ แต่ใจเลือกได้เสมอว่าจะทุกข์หรือจะวาง ไม่ต้องชนะทุกครั้ง แค่ไม่แพ้ตัวเองก็พอ ชีวิตไม่ได้ต้องแข่งกับใคร แต่ต้องซื่อสัตย์กับใจตัวเอง บางครั้งการถอยคือชัยชนะของปัญญา บางครั้งการเงียบคือการรักษาความสงบที่มีค่า เราแพ้ได้ แต่อย่าแพ้ใจตัวเอง อย่าให้ความโกรธ ความหลงมาควบคุมทางเดินชีวิตของเรา ความกตัญญูเป็นแสงที่คุ้มครองชีวิต คนที่ไม่ลืมผู้มีพระคุณจะมีแสงบุญคุ้มครองอยู่เสมอ เพราะเมื่อใจรู้จักตอบแทน ใจจะไม่ด้านชา ไม่หลงลืม ไม่อกตัญญู และชีวิตจะไม่ตกอยู่ในทางมืด ความกตัญญูคือยารักษากรรม เป็นแรงหนุนที่ทำให้ชีวิตไม่ตกต่ำ การให้อภัยไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือการเริ่มต้นใหม่
ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาถูก แต่เพราะใจเราไม่อยากแบกก้อนหินอีกต่อไป โกรธนานเท่าไหร่ชีวิตก็หนักเท่านั้น เมื่อปล่อยวางใจจะเบา และเราจะกลับมายืนบนทางใหม่ ด้วยปัญญาและด้วยความเมตตาที่ลึกขึ้น อยู่กับปัจจุบันคือการให้โอกาสตัวเอง อดีตแก้ไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง ปัจจุบันคือพื้นที่เดียวที่เราจะสร้างบุญ สร้างปัญญา และแก้กรรมได้จริง เมื่อใจไม่หนีไปอดีต ไม่วิ่งไปอนาคต ความสงบจะเกิดในเสี้ยววินาที ความพอเพียงช่วยปิดประตูทุกข์ ความอยากไม่รู้จบทำให้ใจไม่เคยพอ ธรรมะสอนว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่มีเยอะ แต่อยู่ที่รู้จักพอ เมื่อพอใจจะสงบ เมื่อสงบปัญญาจะเกิด และเมื่อปัญญาเกิดชีวิตจะไม่พาเราไปผิดทาง ใจที่มุทิตาไม่อิจฉาใคร ความยินดีในความดีของผู้อื่น คือบุญที่สร้างง่ายที่สุดและส่งผลลึกที่สุด เพราะทำให้ใจสะอาดจากความอิจฉา เมื่อเรายินดีกับความสำเร็จของคนอื่นได้ บุญจะเปิดทาง และโชคดีจะเข้ามาหาเราโดยไม่ต้องแย่งใคร
ความเพียรชนะกรรมทุกประเภท ไม่มีกรรมไหนที่แก้ไม่ได้ ถ้าเรามีความเพียรจริงใจ ทำดีต่อเนื่องแม้ทีละน้อย บุญจะค่อยๆชนะกรรมทีละชั้น เหมือนแสงอาทิตย์ค่อยๆลบความมืด ความเพียรคืออาวุธของผู้เดินบนทางธรรม ไม่ต้องวิ่งเร็ว แค่ไม่หยุดเดิน วันไหนใจล้าให้กลับมาหาลมหายใจ ลมหายใจคือที่พักของใจ เมื่อเราเหนื่อย เจ็บ เครียด วุ่นวาย ลองหยุด แล้วหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว เพียงเท่านี้ใจจะเริ่มกลับมาชัดเจน และทุกปัญหาจะเบาลง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร ใจที่สงบคือสมบัติสูงสุด ท้ายที่สุด ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่ความสำเร็จ แต่คือใจที่สงบ เพราะความสงบทำให้เราอยู่กับโลกได้อย่างไม่ทุกข์ เข้าใจกรรม เห็นความจริง และไม่หวั่นไหวแม้ชีวิตจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ทั้งหมดของทางธรรม สรุปง่ายๆเพียงประโยคเดียว รู้ทันใจตัวเองแล้ววางให้เป็น เมื่อใจวางชีวิตจะสว่าง เมื่อใจนิ่ง กรรมจะเบา เมื่อใจเมตตา บุญจะเกิด และเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องหนีทุกข์ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนที่ฟังธรรมบทนี้ ไม่เพียงแค่เข้าใจ แต่ขอให้นำไปปฏิบัติ ให้ใจได้พัก ให้กรรมได้ผ่อน ให้ชีวิตได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยความสงบ ด้วยความเมตตา และด้วยสติที่คุ้มครองชีวิตของเราทุกลมหายใจ ขอผลบุญจากการฟัง การระลึกถึงธรรม จงส่งเสริมให้ชีวิตพบทางสว่าง ให้ใจมีพลังและปัญญา ให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม ให้เรื่องติดขัดคลี่คลาย และให้เราเดินบนทางที่ถูกต้องอย่างมั่นคงและไม่หลงผิดด้วยเถิด สาธุ